สำหรับ ใครนะครับผมในเวลานี้นะที่ไป เชื่อมต่อ Binance กับ mobox นะครับผมผมบอกเลยว่าระมัดระวังด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อนะผมว่าถือเป็นโชคดีของคุณนะผมตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนอ่า password อยู่นะครับผมเพราะว่า มันมีอันนึงที่ผม คือผมพยายามอย่างนักสู้สายโหนะได้ถามผมนะครับผมก็แปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นวะมันมีปัญหาอะไรแน่ๆเลยผมก็พยายามดูตลอดนะครับผม จนมันผมผมไปเจอนี้เข้า คือไอ้ mobox อันนี้เนี่ยมันเป็น mobox หลักนะมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่ mobox ตัวรองหรือ mobox mobox อะไรนะครับผมแล้วก็ไอตัวที่มันเข้าไปมันคือตัว mobox ที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะ ซึ่งผมกำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยแล้วปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรวะมันมีคนทำ scam ขึ้นมาเหรอเพราะว่า mobox อะ mobox มันมีอันเดียวไงประเด็นอะแล้วมีอันเดียวที่ผมติดตามด้วย ซึ่งมันไม่ควรจะมีอันอื่นนอกจากอันนี้แล้วก็ตัว mobox ไอ้ที่เกิดขึ้นมันก็มีแล้วคนไทยทุกคนก็น่าจะรูปแบบเดียวกันหมดอะ ซึ่ง ไอตัวที่เขาปักหมุดเนี่ยมันคือทวิตที่เขาบอกว่าจะร่วมมือกับ Binance แล้วจะได้ตัวคนชนะก็จะได้เอ่อหนึ่ง of ห้าร้อยโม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 ใช่ไหม ประเด็นก็คือว่ามันมีหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้วก็มีคนสอบถามกันมาอย่างสู้สายหัวอย่างเงี้ยบอกว่าทำไมยังไม่ได้ผมก็แปลกใจว่าเฮ้ยมันควรจะต้องเปิดเปิดรับจนกว่าจะหมด หมดไอ้นี่เนี่ยผมก็เลยเข้าไปดูในตัว full detail ที่เกิดขึ้น ซึ่งมันบอกว่าเฮ้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันจะกำลังปรับปรุงเพื่อพักผ่อนในการอันนี้อยู่แต่ปรากฏว่าปัญหาที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นมันไม่ใช่เรื่องปกติละ เพราะเมื่อแบบจากไอตัว mobox อันนี้ใช่ไหมแล้วผมก็ไปดูอันหนึ่งก็คือว่า สวัสดี box moboxer ทุกคน โน้ตนี้คือพวกเรานั้นไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Binance หรือโปรโมชั่นอะไรของ Binance เลยที่ Binance สร้างขึ้นมา มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการโฆษณาครั้งนี้ขอให้ติดต่อไปทาง Community mobox ไอ โอ ซึ่ง ไม่ใช่เรื่องปกตินะอย่างเงี้ย แล้วเวลานี้คนที่รีทวิตพร้อมทั้ง พร้อมทั้งทวิตคำพูดเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับผมตอนนี้ มันไม่ปกติอย่างรุนแรงเพราะอะไรเพราะว่า อย่างที่ผมบอกเนี่ยว่า เอ่อมันควรจะต้องมันเป็นสแกน mobox ใช่ไหมล่ะพอสแกนเสร็จมันก็ต้องเรียบร้อยถูกไหม ประเด็นก็คือ มันไม่เรียบร้อยไง มันไม่เรียบร้อยไม่พอมันยังมีปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วเขายังมีการเชื่อมโยงกับ อะไรที่แบบไม่ไม่ใช่ปกติอะนะ มีคนด่าเยอะมากนะครับผม เอ่อ เดี๋ยวเวลานี้ผมกำลังฟังคำชี้แจงที่เกิดขึ้นอยู่นะแล้วก็ใครที่ จัดการอะไรก็ตามนะครับผมในช่วงเวลานี้นะแนะนำนะครับผมให้ เปลี่ยนรหัสผ่านทันทีนะครับผมแล้วก็ จัดการในเรื่องทุกเรื่องนะอย่างรวดเร็วนะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ผมยังรู้สึกช้าไปเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีการเคลื่อนย้ายอะไรออกมาจากตัว Binance นะครับเพราะว่าต่อให้มันมีการเคลื่อนย้ายออกมาผมก็จะสังเกตเห็นได้ทันทีนะ เวลานี้ผมกำลังเช็คหลายๆหลายๆหลายๆส่วนหลายๆปัจจัยอยู่นะครับผมว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะซึ่งข่าวที่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่ข่าวที่ปกตินะครับผมสำหรับผมผมมองว่ามันไม่ปกติอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้ว มันก็ไม่ใช่ April Fool Day ด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังฟังข่าวจากตัว Binance อยู่นะว่าตกลงมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมมีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมหรือว่ามีอะไรที่คุณควรจะต้องระวังไหมนะครับผม ซึ่ง อยากให้ทุกคนเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนรหัสผ่านได้ก็รีบเปลี่ยนรหัสผ่านอย่างเร่งด่วนนะครับผม เพราะมันไม่ปกติจริงๆนะในเวลานี้ผมรู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องปกติแล้วนะครับผมสำหรับ mobox นะ สำหรับคนที่ โดนลักษณะอย่างนี้ไปนะครับผมก็เตรียมตัวนะครับผม เช็คให้ดีนะครับโทรศัพท์มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับโหลดป้องกันไวรัสเพิ่มเติมด้วยนะครับผม โอเคเจ้าเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้เตือนอย่างรวดเร็วนะ อันตรายชิบเป่งเลยว่ะเราไม่รู้ว่าตกลงใครเป็นคนทำกันแน่นะครับผมแต่เรารับทราบอย่างหนึ่งว่า สิ่งนี้แม่งไม่ปกติสิ้นสิ้นดีเลยแหละ ก็ระวังด้วยนะครับผมผมมองว่า mobox มีปัญหาละ นะจ๊ะ จะบอกให้ ก่อนก่อนจบก่อนจบคลิปนี้ก็จะบอก เอ่อ mobox นิดหน่อยนะครับผมว่า What the hell do you shit advertising fuck <laughs> อะไรก็ตามนะครับผมที่แบบได้มาฟรีๆก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม